เราไม่ได้เจอกันสักพัก
ครับ
นานเลยทีเดียวนะแต่ผมติดตามอาจารย์เรื่อยๆบนโลกออนไลน์
ครับ
อาจารย์เป็นคนชอบวิ่ง แล้วอาจารย์มีเพจที่คน follow เยอะด้วยเพจอะไรนะครับอาจารย์
ใช่ครับ Where to Run ครับ
โอเค
Where to Run อ่า
โอเค มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆเพจ Where to Run มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราก็อยากจะทำสิ่งที่เรา enjoy เนาะเพราะว่าเรา enjoy การวิ่งการไปทำ outdoor activity แล้วหลักๆก็คือเราอยากจะรีวิวว่าเวลาเราไปวิ่งที่ไหนอ่ะบรรยากาศของที่นั่นมันเป็นยังไง
อืม
เพราะว่าผมจำได้ว่าก่อนที่เริ่มทำเพจอ่ะ มาวิ่งที่เนี่ยแทบจะไม่มีคนวิ่งเลย
อ่า
ออกไปวิ่งข้างนอกเนี่ยเหมือนเป็นคนบ้าแบบวิ่ง <laughs> เออเราก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่มีใครรีวิวหรือว่าพูดถึง สถานที่แห่งนี้ เพราะว่า KKU มันร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอองั้นก็เราก็รีวิวสิในเมื่อเราออกมาวิ่งแล้วอะไรเงี้ยเผื่อคนที่เขามาวิ่งเขาจะได้มีแบบอ๋อไปวิ่งที่ไหนมาขอนแก่นมาวิ่งที่นี่นะอะไรเงี้ย
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นครับ
ตอนที่อาจารย์ทำนี่ปีไหนนะครับ นานสักพักแล้วเนาะ
โอ้ ตอนเริ่มทำนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณปี 2012
อ่า
2012 ประมาณนั้น
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องเพจเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะเท่าปัจจุบัน
ไม่เยอะเลยครับ เป็นอะไรที่แบบ brand new ก็ใหม่มาก
อืม
แล้วก็ดูเป็นเหมือนทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย คนก็จะสงสัยแบบทำเพื่อ
เออ
<laughs> อยากดังเหรอหรืออะไรอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยฮะ
เออ แล้วตอนที่มีคนแบบ follow เยอะขึ้น ผมเห็นคอมเมนต์เยอะขึ้น ผมก็ไป follow เนี่ย อาจารย์รู้สึกยังไง
ก็รู้สึก ตกใจเหมือนกันนะแบบอ๋อคนมันต้องการรู้สิ่งนี้เหรอหรือว่าอะไรก็แบบคนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอคนเพิ่มเรื่อยๆเราก็พยายามทำคอนเทนต์อะไรที่มันหลากหลายขึ้น
อืม
ก็ตามสถานการณ์ครับ
อืมอืม
เออ หลังๆก็จะมีรีวิวรองเท้ามีรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวกับการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เริ่มมีสปอนเซอร์เข้ากลายเป็น community เนาะอาจารย์
ใช่ๆเริ่มมีสปอนเซอร์ ใช่ๆ
สำหรับคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันน่ะถ้าพูดถึงเรื่องเพจช่องอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอยู่ในชีวิตเราแล้วแหละแต่ย้อนกลับไป10-20
ใช่
ปีเนาะเราก็ถือว่าอายุอาจจะ
<laughs> ใช่
เลยวัยรุ่นมานิดนึงเนาะ
อะฮะ
อาจารย์มองยังไงว่าในปัจจุบันทำไมมันเป็นแบบนี้แล้ว Impact กับแบบคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่เราเองอ่ะมันมีอะไรยังไงบ้าง
ทำไมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมจริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอะมันคือการเปลี่ยนแปลงเนาะมันคือ transformation คือพวกเราอะเกิดอยู่ในยุคที่แบบว่าเป็น
อืม
digital transformation เนาะเราเห็นอะไรที่มันเป็นความดั้งเดิม
อืม
เทคโนโลยีใหม่แล้วก็ปัจจุบันโอ้โฮมีอะไรก็ไม่รู้มากมายเต็มไปหมดคือผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอะ
อืม
เออการเปลี่ยนแปลง
เป็นช่วงเวลาของมันสำหรับวัยรุ่นใช้อิเล็กทรอนิกส์เยอะขึ้น
ใช่เป็น ใช่ ใช่ก็ไม่แปลก
คอมพิวเตอร์โทรศัพท์เยอะขึ้น
ใช่เหมือนเราตอนเด็กๆเราก็เริ่มแบบเล่นคอมพิวเตอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เราก็อาจจะไม่ได้เล่นใช่ไหม
อ่า อืม
ยุคนี้เขาก็เล่นมือถือเล่นมีอินเทอร์เน็ตมี
อืม
social platform เป็นเรื่องปกติมาก
อ่า เป็นเรื่องปกติมากสำหรับคนรุ่นใหม่เนาะ
ใช่ ใช่
อาจารย์คิดว่าแล้วคนรุ่นเราล่ะ ตามทันไหม
ตามทันคนรุ่นเราตามทันไหม ผมว่าก็มีกลุ่มที่ทันและกลุ่มที่ไม่ทัน
อ่า
เออผมเนี่ยมองตัวเองว่าเป็นคนที่แบบเป็นพวก อะไรนะ ปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีค่อนข้างเร็วนะ
อืม
แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าผมตามไม่ทันเลยปัจจุบันเนี่ยเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก
อืม อืม เพราะอาจารย์สอนด้านนี้ด้วยนี่ใช่ไหมครับ comm art ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อาจารย์คิดว่าการสอนเนี่ย10 ปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างในเชิงของ media digital media โดยเฉพาะ
โอ้การสอนมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงผมว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยเพราะว่ายุคสมัยนี้เนี่ย
อืม
เด็กๆเขาก็จะไปดูแหล่งข้อมูลต่างๆบนแพลตฟอร์มอื่นๆเยอะแยะมากมาย
อืม
คือเขาไม่ได้มา rely on แบบห้อง classroom อย่างเดียวอะแต่ว่าเขาก็อยากจะไปหาอะไรของเขาที่แบบว่ามันสั้นมันง่ายมันกระชับมันสนุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมาที่
อืม
classroom อะมันก็จะรู้สึกว่าทื่อๆแข็งๆใช่ไหม
อืม
เออแล้วเด็กสมัยนี้ก็น่าจะรู้กันคือสมาธิอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ
อืม
เขาอยากจะแบบเสพอะไรที่มันสั้นกระชับแล้วก็ได้ลงมือทำจริง ฉะนั้นวิธีการมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วตัวอาจารย์อ่ะยิ่งต้องเปลี่ยน
อ่า
เออคือถ้าอาจารย์ไปสอนแบบเดิมอ่ะ เหนื่อยทั้งคู่เลย
อ่า
engagement ก็ต่ำ คือมันก็เหมือน social media platform อะที่แบบว่า เราต้องทำขยับทำอะไรสักอย่างอะเพื่อที่จะไปสร้าง engagement ให้กับคนได้มากขึ้นเออ
คือสำหรับผมเนาะ ผมมองอาจารย์เนี่ยผมมองอาจารย์เป็น
ครับ
รุ่นใหม่
อืม
ที่แบบ engage กับเด็กได้ดี
ครับ
ยิ่งผมตามเพจอาจารย์เนี่ยการพูดหน้ากล้องเอ่ยการเอาคอนเทนต์อันนี้ทำแบบนั้นมีความเป็นวัยรุ่นมากเลยเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่แต่ในมุมมองของผมเนาะอาจารย์น่าจะเป็นแบบ
ครับ อืม
top 5%อะของรุ่นเดียวกันอะ
<chuckles> ขอบคุณครับ
จริงๆในการทำเพจในการพูดคุยกับคนรุ่นใหม่เนาะแต่คราวเนี้ยมันก็จะมีอีก
ครับ อืม
80%มากกว่านั้นโดยเฉพาะพวกอาจารย์หรือผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าเราอะ
อืม
อาจารย์มองว่ามันเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะseparation หรือว่า จุดแยกทางไหมสำหรับเด็กรุ่นใหม่กับแบบอาจารย์รุ่นเก่าเองหรือผู้ใหญ่รุ่นเก่าเองแล้วอาจารย์คิดว่ามันเป็นปัญหาไหม
ผมคิดว่ามันก็ ก่อให้เกิดปัญหาอยู่นะ
อืม
บรรยากาศในการเรียนการสอนที่มันเปลี่ยนไปเร็ว
อืม
แล้วถ้าเกิดตัวอาจารย์อาจจะยังไม่ได้ปรับตัวหรือว่าปรับตัวไม่ทัน
อืม
ด้วยข้อจำกัดอะไรบางอย่างเนี่ย
อ่า
มันก็จะทำให้วิธีการเรียนรู้มันไม่เหมือนเดิม
อ่า
แล้วตัวอาจารย์นั่นแหละจะ burn out ไปเองเพราะรู้สึกว่าโอ้โฮสอนยังไงมันไม่สนุกเลยอะ
อ่า อ่า
มันไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนเลย engagement ก็น้อย
จริง
ทำไมเด็กๆเขาไม่สนใจ ก็วิธีการมันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
ถูกไหมครับ
ผมเชื่อว่า
เออ
90%ของอาจารย์อะไม่มีเพจของตัวเองนะ
อา
ไม่มีช่องของตัวเอง
ใช่ครับ
แม้แต่พูดหน้ากล้องเนี่ย
ใช่
ก็ไม่ได้ทำกันเนาะ
ครับ
แล้วในมุมมองของอาจารย์เต้ยอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
มองสื่อของมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้าง
คือต้องเล่าให้อาจารย์ฟังงี้ว่าส่วนตัวผมอะ ผมเป็นคนที่ทำคอนเทนต์มาตั้งนานแล้ว
อืม
ตั้งแต่สมัยมหาลัยผมเริ่มทำคอนเทนต์แล้วนะ
อ๋อ
ผมเริ่มทำ vlog แล้ว
อ๋อ
เป็นคนเดียวที่ทำ vlog เออแล้ว
รุ่นแรก
ใช่แล้วทุกคนก็มองว่าทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเออถ้าเราอยากจะเล่าเรื่องเก็บความทรงจำอะไรบางอย่างเราก็ทำไปเถอะ
ๆอืม
ซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยมันต่อยอดมาเรื่อยๆ แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันซึ่งผมก็ยังทำอยู่แล้วผมรู้สึกว่าทุกวันนี้มันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ใช่
แล้วผมก็แบบ encourage เลยนะเชิญชวนให้อาจารย์ทุกคนนะ ควรที่จะเปิดใจกับสิ่งนี้แล้วก็
อืม
ทำมันเถอะเพราะว่า
อืม
ถ้าเรายังไม่เข้าใจวิธีการเรียนรู้ของเด็กรุ่นใหม่อะ
จริง
แล้วเราจะไปสอนเขายังไงอะถูกปะเออเราก็ต้องเอาตัวเองไปเข้าไปอยู่ในบริบทของเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ลองพยายามทำอะไรบางอย่างกับตรงนั้นดูผมว่ามันก็จะช่วยให้แบบ
อ่า
ไอ้แกปตรงเนี้ยมันลดลง เนาะ ผมเข้าใจแหละว่าการเรียนรู้เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีอะไรบางอย่างมันมีข้อจำกัดเฮ้ยมันยากเนาะใช้เวลา แต่ลองทำไปหน่อยครับง่ายๆก็ได้เออผมเห็นอาจารย์หลายคนทำ short ทำ reel อะไรอย่างเงี้ย ใส่เทคง่ายๆใส่ไม่ต้องซับซ้อนเลยแต่มันได้ใจเด็กนะ
ใช่ได้ผลด้วยแล้วก็เข้าถึงเด็กได้ง่ายกว่า
<chuckles> ได้ใจใช่ได้ผล ใช่เออ
คราวนี้ในมุมมองของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย หรือมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยเท่าที่ผมดูนะเอาคอมเมนต์ผมก่อนแล้วกันอาจจะทำให้อาจารย์รู้สึกสบายใจมากขึ้น
ครับ ได้ได้ครับ โอเค
ผมมองว่ามันเขาพยายามแหละแต่ผมมองมันก็ยังล้าหลัง
อืม
ผมมองว่าบางทีเนี่ย ไปถ่ายสิ่งต่างๆมาเนี่ยโอ้โหใช้คนเยอะแยะเลยใช้เวลาเยอะมาก แต่ engagement ต่ำมากคนวิว 200 300ทั้งที่
อืม
มหาวิทยาลัยเนี่ยมีนักศึกษาเป็นหมื่นไม่รวมศิษย์เก่าด้วยนะอาจารย์
อือฮึ
ดังนั้นแล้วอาจารย์มองว่า มหาวิทยาลัยต้องปรับยังไงอะต้องเปลี่ยนยังไงอะเพราะว่าจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยมีทรัพยากรเยอะแยะทั้งอาจารย์ที่เก่งๆความรู้มากมาย แต่อาจจะไม่กล้าที่จะพูดออกหน้ากล้อง
อืม
ทุกอย่างมันดูเหมือน เก่าไปหมดอะถ้าพูดตรงๆอาจารย์มองว่ายังไงมีความเห็นว่ายังไง
อืมอืม คำถามก็คือผมคิดเห็นยังไงใช่ไหมกับเรื่องนี้
ใช่อะเริ่มต้นคิดเห็นว่ามันเก่าจริงไหมเขาทำได้ดีหรือไม่ดีตรงไหนควรปรับแก้อย่างไร
อา มันเก่าจริงไหม อืม มันเก่าจริงไหม อันนี้ผมมองในมุมผมเนาะ
ครับ
ที่มีต่อขอนแก่นเลยนะมขเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่า เรากำลังพยายามมีความพยายาม เรากำลังพัฒนา นะครับ แต่คราวเนี้ย มันอาจจะยังไม่เท่าทัน เพราะอะไรหลายๆอย่าง ผมก็เลยไปลอง search หาข้อมูลบางอย่างบนอินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่าเห็นว่าอาจารย์จะถามผมประเด็นนี้
อืม
ผมก็เลยไปเจอบทความของ Harvard University
อืม
นะครับเขาก็พูดบอกว่า การที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยหรือว่าเกิด Digital Transformation เนี่ย
อืม
สิ่งแรกที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของคน
อืม
คนเนี่ยมันคือ pillar แรกที่เกิดอยู่ทางฝั่งซ้ายเลย ก่อนที่จะไปทางขวาสุดก็คือไม่ว่าจะเป็น Action เป็น Data Collection หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย คนต้องเปลี่ยนก่อน
อืม
ถ้าคนเปลี่ยนไม่ได้ การพัฒนาก็ไม่เกิด
อืม
อย่างเช่นมขอย่างเงี้ยมีทุกอย่างนะ มี budget มี Infrastructure ที่ดีอยู่แล้ว
อืม
คราวเนี้ยอยู่ที่คนแล้วล่ะ คนพร้อมที่จะไปไหม เพราะว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาไม่ว่าจะเป็นตัวมขเองหรือว่าKKU Academy เองอย่างเงี้ยมี Facility ทุกอย่างที่พร้อมอยู่แล้ว แล้วผมว่าอยู่ในระดับ top ๆเลยนะ ที่พร้อมที่จะแบบเสิร์ฟให้อาจารย์หรือว่าบุคลากรเนี่ยมาผลิตคอนเทนต์มาทำหลักสูตร
อืม
มาทำอะไรใหม่ๆ ที่มันเป็นยุคสมัยเนี้ย
อืม
คนน่ะจะทำปะ
แปลว่าเกี่ยวกับ mindset ของคนมากกว่า
<laughs> เออ จริงๆใช่
อาจารย์เก่งๆเยอะเลย
เก่งๆเยอะครับ
เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยผมมาทำ KKU Podcast เนี่ยผมก็เชิญอาจารย์
อ่า ครับ
ผมมองอาจารย์เป็นเขาเรียกว่า first victim
<laughs> เหยื่อ
<laughs> คือเพราะว่าอาจารย์ทำเพจไง
<laughs> ครับ
แล้วผมก็ดูว่าอุ้ยแล้วอาจารย์พูดหน้ากล้องแบบธรรมชาติมากไม่แปลกใจว่าอาจารย์ทำ vlog
ครับ
มาตั้งแต่วัยรุ่นเนาะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นอาร์ตนะ
มันเป็น art
ยากมากเพราะว่าแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยแรกๆก็เขินเหมือนกันไม่รู้เขินใครเขินตัวเอง
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่
คราวนี้อาจารย์มองว่า mindset ของ บุคลากรอ่ะอาจารย์อ่ะของเรามีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนาะ
ครับ
อาจารย์มองว่ายังไงเริ่มปรับไหม
ต้อง เท่าที่เห็นก็คือมีความพยายามที่จะปรับนะ
อืม
หลายๆคนก็เริ่มที่จะเปิดใจมากขึ้น
อืม
ผมจำได้ว่าแรกๆที่ผมมาที่วิทยาลัยนานาชาติเนาะเพราะว่าผมอยู่ที่นั่น
อืม
หลายๆคนก็มองว่า อาจารย์เต้ยทำอะไรอะ <laughs> ใช่ไหมเกิดคำถามทำไปเพื่ออะไรไม่เขินเหรอไม่อายเหรอ
อ่า
แต่สุดท้ายปัจจุบันเป็นไงครับเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนทำกันโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่ ฉะนั้น ผมว่าตัวอาจารย์นะตัวบุคลากรต้องเปิดใจ
อืม
นะครับต้องมี ความอยากจะพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
skill ทักษะในการสื่อสาร
ใช่
ทักษะในการพูดหน้ากล้องก็สำคัญนะ
อ่า
คือ ผมเข้าใจแหละว่ามันยากตอนแรกๆที่ผมทำอ่ะผมก็เขินอารมณ์แบบว่าเอ๊ะเขินเขินใครวะเขินทำไมอะไรเงี้ยแต่ก็ ทำไปเหอะเนาะสุดท้ายมันคือส่วนหนึ่งของการสื่อสารในยุคปัจจุบันน่ะเราอยากจะพูดอะไรเราก็เป็นตัวของตัวเองไปแล้วก็ไปเผยแพร่ให้คนอื่นอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าโอเค
มันเป็นการถ่ายทอดความรู้วิธีทางหนึ่งอ่ะเออผมว่า
อ่า คราวนี้พูดถึงฝั่งนักศึกษาบ้าง เพราะในความเป็นจริงแล้วก็ไม่ใช่ว่านักศึกษาทุกคนเนาะจะออกหน้ากล้องแล้วก็กล้า
ครับ อืม
นักศึกษาจำนวนมากเนี่ยจริงๆแล้วผมเชื่อว่ามากกว่า 50%เนี่ยขี้อายซะด้วยซ้ำไป
อืม
ในมุมมองของตัวอาจารย์เองเนาะ เราอยากพัฒนานักศึกษา ทั้งทุกด้านอะ
ครับ
อาจารย์มองว่าการสอนหรือตัวอาจารย์เองเนี่ย พยายามผลักดันตรงนี้ยังไงบ้าง สำหรับคนรุ่นใหม่เนาะสำหรับนักศึกษา
อืม ผมคิดว่าเท่าที่ผมสัมผัสมาเนาะด้วยความที่ผมสอนนานาชาติเด็กนานาชาติอาจจะมีความมั่นใจ
อืม สูง
สูงแล้วทุกคนก็จะมีแพลตฟอร์มของตัวเอง ผมก็เลยอาจจะไม่ได้สัมผัสถึงความเขินอายมากนักแต่ถ้าผมจะแนะนำก็คือ
ใช่
ผมว่าเนี่ยคือหนึ่ง skill ที่คุณควรจะต้องมี
อืม
เด็กรุ่นใหม่
อืม
ควรจะต้องมีเลยเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าหลังจากที่ผมเคยไปสหกิจศึกษาครับ ไปเยี่ยมชมตามบริษัทต่างๆผมก็ไปสัมภาษณ์เขาว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่คุณมองหาจากเด็กยุคนี้คืออะไร เขาบอกว่า hard skill เนี่ยอาจจะ ไม่เป็นไรเรียนรู้ทีหลังได้ hard skill คือพวกแบบทำซอฟต์แวร์ลงมือปฏิบัติอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยเขาไม่ซีเรียสเลยเราสามารถมาเรียนรู้ทีหลังได้แต่ว่า
อืม
skill ที่สำคัญคือเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการสร้าง connection การ collaborative skill อะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่คุณควรจะต้องมี แล้วถามว่าไอ้ skill พวกนี้มันจะเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการที่คุณทำ channel ทำ vlog ลองฝึกพูด คือมันคือกระบวนการเรียนรู้อะกระบวนการการพัฒนาตัวเองอะถ้าเราไม่ทำตรงเนี้ยผมว่ามันก็ยากที่จะพัฒนา อืม
ใช่ครับผมรู้เลยวิทยาลัยนานาชาติเนี่ยมีเด็กที่แบบกล้าแสดงออกแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เยอะ
ค่อนข้างเยอะ แต่บางคณะเนี่ยก็ยังมีน้อยอยู่
อืม ครับ
ผมไม่เอ่ยนามแล้วกัน
โอเค
คราวนี้ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์ก็เป็นกรรมการเพิ่งรู้เนาะเป็นกรรมการที่ KKU Academy ด้วย
ครับ
คิดว่าผู้บริหารเนี่ยพยายามผลักดันแน่นอน คราวนี้ในมุมมองของ curriculum syllabus หรืออาจารย์แต่ละท่านเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันต้องเติมอะไรเข้าไป ทำให้แบบ เด็กเนี่ยกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อืม
ในมุมมองอาจารย์
ผมว่าในมุมมองของการปรับปรุงหลักสูตรเนาะ
อืม
เนื้อหาหลักสูตร คือตามปกติถ้าเป็น traditional เนี่ยมันก็คือทุกๆ5ปีเราจะมีการปรับปรุงหลักสูตรใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ผมมองว่าถ้าเราจะรอไปถึง5ปีตลอดเนี่ย ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วฉะนั้นคนที่จะปรับตัวเองได้คือตัวอาจารย์นั่นแหละ
อืม
ต้องพยายามที่จะสอดแทรกสิ่งใหม่ๆเข้าไปเสมอ
อืม
ในตัวเนื้อหาเช่นเรื่องของพวก
อืม
Machine Learning ก็ตาม AI ก็ตามหรือแม้แต่กระทั่ง
อืม อืม
Content Creation อย่างเงี้ย
อืม
มันควรจะไปอยู่ใน part ของเนื้อหาแต่ละรายวิชา
อืม
คือ อย่าให้มันเป็นรูปแบบเดิมไปตลอดเลยเพราะว่าอย่างนั้นเราไม่ทัน
อืม อืม
เด็กเองก็จะไม่ทันเด็กเองก็จะมองว่าโอ้ยอาจารย์สอนอะไรเนี่ยมันเชย มันเชยแล้วมันต้องมีอะไรมากกว่านี้แล้วไหมใช่ไหม
ใช่
เผลอๆเรื่องบางเรื่องอ่ะเขารู้เยอะกว่าเราด้วยซ้ำนะอาจารย์ถูกปะ
จริง จริงเพราะว่าเขามี AI ช่วยแล้วทุกอย่าง double check หมดเอ๊ะอาจารย์มั่วนี่หว่า
ใช่เขามี AI ช่วย ใช่
ไม่ได้แล้ว
เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับสำหรับผู้สอนเองด้วย
เออแล้วในมุมมองถ้าเราสามารถแนะนำผู้บริหารได้อะ
อืม ครับ
สมมติอาจารย์เนี่ย ต้องการเครื่องมืออะไรสักอย่างอะอย่างเช่น KKU Academy เนี่ยดีมากเลย มีห้องอัดสตูดิโอต่างๆนานา
อืม
อาจารย์มองว่า โอเค mindset ต้องมาก่อนแหละ เด็กนักศึกษา อาจารย์มองว่าอย่างอื่นอะไรสำคัญบ้าง mentor ไหม หรือเชิญแบบ influ ดังๆ มาทำเวิร์กช็อปไหม
อืม
อาจารย์คิดว่าอยากได้อะไรสำหรับนักศึกษา
อยากได้อะไรสำหรับนักศึกษาโทษนะครับ อยากได้อะไรสำหรับนักศึกษาใช่ไหมครับ ผมมองว่า เรื่องของ อุปกรณ์อะไรพื้นฐานเนี่ยทางมหาลัยก็มีให้อยู่แล้วแหละ
อืม
คราวเนี้ยสิ่งที่อาจารย์พูดอะผมว่าถูกเลยคือการไปดึงเอา expert เอา influ
อืม อืม
ที่เขามีความเชี่ยวชาญจริงๆอะเข้ามาช่วยเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่ในวงการศึกษามานานแล้วบางทีอะเราล้างมือไปจาก
อืม
อุตสาหกรรมจริงๆอะนานแล้วการที่เราล้างมือไปนานแล้วเนี่ยมันทำให้เราตามไม่ทันใช่เปล่า
อืม
เราต้องไปดึงคนพวกนั้นน่ะกลับเข้ามาแล้วให้มาทำงานร่วมกับเรา
อืม
เออ อย่างล่าสุดผมก็ไปทำงานกับบริษัทเดนสึเนาะซึ่งเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับโฆษณาที่ top 3 ของประเทศไทย
อืม
การที่เราไปเรียนรู้กับเขาอะเราเห็นได้เลยว่าโอ้โฮ Marketing strategy Communication strategy ทุกอย่างมันไปเร็วมาก บางทีการที่เราอยู่ที่เดิมตรงเนี้ย เราตามไม่ทันเลยใช่ครับฉะนั้น
ใช่ก็ต้องมีความร่วมมือกับเอกชน
ต้องมีความร่วมมือกับเอกชน
เพราะเขาต้องแข่งขันเพื่อความอยู่รอด
ใช่ครับ
<laughs> เขาต้องหากำไรเนาะแล้วเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่าจินตนาการ
ใช่ครับ
creativity ต่างๆนานา
ใช่
ใช่ไหมอาจารย์ก็จะเปิดโลกมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ คือมันเป็นคนละโลกกับของเราอะเรามองว่าเราต้องหาลูกค้านักศึกษามาเติมให้เต็มเรื่อยๆ
อืม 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 อืม
แต่ของเขาอะ เขาต้องเลี้ยง <chuckles> องค์บุคลากรของเขาให้อยู่รอดอะฉะนั้นวิธีการมันจะแตกต่างกันมาก
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องไปดึงเข้ามา
ใช่เดี๋ยวเล่าให้อาจารย์ฟังเรื่องโปรเจกต์ล่าสุดที่
มาช่วยเรา
KKU Podcast
ครับ
Under KKU Channel ที่กำลังทำกัน ก็คือการ recruit ทีมนักศึกษาเข้ามา เพราะว่าผมมองว่าเราต้องการทีมที่จะรวดเร็วหน่อย เพราะมันมี topic ต่างๆ นานา ล่าสุดก็มี topic แบบ เห็นบอกว่าเวลาเอาอะไรไปเซ่นไหว้เจ้าพ่อมอก็จะหายอย่างรวดเร็ว <laughs> การจะยกทีมออกไปถ่ายทำก็ยาก
<laughs>
ผมก็เลยคิดว่า เราประกาศออกไปตอนนี้ ผมอยากเชิญอาจารย์ไว้ก่อนล่วงหน้า
ครับ
ถ้าผมได้ทีมแล้วเนาะอาจจะเป็นนักศึกษา 5-6 คน เราอาจจะมาแจมกัน ใน certain topic อาจารย์มองว่าโปรเจกต์อย่างนี้ดีไหม
อืม อืม ดีครับดีเลยครับ ก็จะได้ต่อยอดกันไปเรื่อยๆอา
เออ แล้วก็เอามาออก KKU Channel เลย
ใช่ๆเออ
อืมอืมอืม
<chuckles> ดี <laughs>
<laughs> แล้วสำหรับอาจารย์เองมีโปรเจกต์อะไรบ้างไหมครับสำหรับนักศึกษาที่ทำอยู่ แล้วก็เห็นว่า เฮ้ย อันนี้ดี
หมายถึงโปรเจกต์เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ คอร์สของอาจารย์เองที่มันเกี่ยวข้องกับ
อ๋อ
communication ในโลกยุคใหม่ดิจิตอลอะไรประมาณนี้ครับอาจารย์
อืม ล่าสุด เร็วๆนี้ครับเด็กผมก็จะเป็นเด็กที่อยู่ในสาขาไม่ใช่สาขาครับเป็น Student Club ก็คือเรามี
อืม
Mixed Media Club
อืม
ซึ่ง Mixed Media Club เนี่ยก็จะเป็นรับทำ Production รับทำพวก Communication Strategy ให้กับแบรนด์หรือว่า Local Community อะไรเงี้ย เร็วๆนี้เขาก็จะไปทำกับ
อืม
อำเภอสีชมพู
อืม
ไปทำกับคนท้องถิ่นที่นั่น เขาจะไปลงพื้นที่แล้วเขาก็จะไปแบบพัฒนาเรื่องราวพัฒนา story อะไรบางอย่างมาเล่าให้พวกเราฟัง
อืม
อะไรเงี้ยผมมองว่า เราต้องให้เด็กอะไปลงพื้นที่จริงๆ แล้วเราไป collab กับคนรุ่นใหม่อะ ของพื้นที่นั้นๆน่ะผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เออ
ผมคิดว่ามันสำคัญมากเลยเพราะว่าปัญหาของ local businesses
ครับ
เนาะ ธุรกิจ เรียกว่ารากหญ้าหรือว่าธุรกิจที่เป็น MSME เนี่ยก็คือ เขาไม่สามารถ connect กับตลาดได้แต่เราก็เห็นบางเคสที่เริ่มมาไลฟ์สดเนาะเอามือถือมาไลฟ์สดเป็นชาวบ้านแล้วก็เริ่มขายได้
ใช่ อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเออมันเป็น connection ที่ดีนะจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ก็ดีมากแต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแค่ในแบบคณะแบบ CA หรือ
ใช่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 
ใช่ไหม อยากจริงๆมันควรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคณะเนาะอาจารย์
ทุกๆคณะใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่คือเราควรจะให้เด็กไป ลองประสบการณ์จริงเนาะไปพัฒนาไปอยู่กับบริบทของปัจจุบันจริงๆไปทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่จริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ผมว่ามันจะช่วยผลักดันกันเพราะว่าผมเชื่อว่าคนท้องถิ่นที่เป็นคนรุ่นใหม่อะเขามีไฟมากเลยแต่บางทีเขาไม่มี
อืม ใช่
channel ที่จะเผยแพร่สิ่งที่เขาต้องการสื่อสาร
อ่า อ่า
อืม
เขาไม่มีโน้ตฮาวอะไรประมาณเนี้
เขาไม่มี know how ใช่เราต้องลงไปช่วยเขา
ย ใช่ไม่มีตัวอย่างอะไรประมาณเนี้ยครับ
ใช่ซึ่งจริงๆนั่นก็เป็น เป้าหนึ่งของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วอะครับก็คือการไปลงไปช่วยชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่คราวเนี้ยมันต้องอยู่ในบริบทที่มันทันสมัยมันใหม่ขึ้น
อืมอืม
เราต้องเติมความรู้ให้กับนักศึกษาเราให้มันแบบ เท่าทันน่ะ
อืม
สามารถไปทำงานที่มันเป็นปัจจุบันได้ เออกับคนท้องถิ่นได้อะไรเงี้ย
ในความเป็นจริงแล้วในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมี น้องๆนักศึกษาที่เป็น influ ค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็พยายามที่จะ search คนที่มา collab ด้วย ค่อนข้างเยอะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่มีแพลตฟอร์มให้เขาได้มา collab กันคุยกันแล้วก็ให้คนที่อยากทำอ่ะ
อืม
ได้มาเรียนรู้ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์มองอย่างนี้ไหม
ครับ
community มันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังกระจายอยู่อ่ะยังไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อมี common goal อ่ะอาจารย์คิดอย่างนี้ไหม
จริงนะที่อาจารย์พูดมาก็จริงคือ
อืม
มันมีความกระจัดกระจายเรารู้แหละว่ามี someone อยู่ใน
ใช่
community นี้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปรวมพวกเขามาอยู่ด้วยกันยังไง เออถ้ามันมีแพลตฟอร์มก็น่าจะดีนะ
อ่า
แต่ผมยังคิดไม่ออกว่ามันจะเป็นแพลตฟอร์มรูปแบบไหนหรือว่ามันจะเป็นอีเวนต์อะไรที่แบบเรียกคนกลุ่มเนี้ยเข้ามาอยู่ด้วยกันอืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของอาจารย์มี community ที่เป็นนักวิ่งเนาะ
อ่าฮะ
แล้วผมเห็นมีอาจารย์ก็ไปสัมภาษณ์ influ ที่เป็นนักวิ่งบ้าง
ครับ
ประมาณนี้ไหมอาจารย์มันก็จะ
ใช่ใช่
ทำให้แบบว่านี่คือ community ของนักวิ่งนะ
อือฮึ
ใช่ไหมอาจารย์อันนี้อาจารย์ได้ทำอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์เล่านิดนึงว่ามันเกิดผลดียังไงบ้าง
ใช่ใช่ ทำเรื่อยๆครับ เพราะอย่างที่ผมบอกอาจารย์ไปแหละว่าการพัฒนา soft skill เนาะก็คือ
อืม
ทั้งการสื่อสารเองทั้งการทำงานร่วมกับผู้อื่นเอง มันต้องไปลงพื้นที่ลงมือทำอ่ะ
ครับ
เออต้องกล้าที่จะไป collab หรือว่าไปสื่อสาร
ครับ
กับเขา อย่างล่าสุดเนี่ย เทรนด์หนึ่งที่เกิดขึ้นในวงการวิ่งเลยก็คือการมี run club
อืม
อาจารย์ฟังแล้วอาจจะไม่แปลกใจเออ run club แล้วมันแปลกยังไง
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยวงการวิ่งมันจะเป็นทีมวิ่งใช่ไหมเป็นทีมไปวิ่งแก๊งวิ่งเฉยๆอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีความเป็น
อ่ะ เคยได้ยิน
run club เกิดขึ้น แล้ว run club แตกต่างจากทีมวิ่งยังไงชมรมวิ่งยังไง ความน่าสนใจก็คือ run club เนี่ยมันจะมี personality ของตัวเอง มีเรื่องของแฟชั่นมีเรื่องของแบรนด์มีเรื่องของความเป็น art เข้ามาผสมอ่ะ
อืม
เออแล้วตอนเนี้ยตลาดนี้กำลังโตเร็วมากโดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับ
อืม
Run Club เกิดขึ้นเพียบเลย แล้วแบรนด์ต่างๆเนี่ย กำลังมองเห็นโอกาสว่าเนี่ยคือสิ่งที่กำลังเติบโตขึ้นทุกแบรนด์เข้าไปหา Run Club หมด กลายเป็นว่า influ เนี่ยกลายเป็นระดับรองลงมาแล้ว influ ทั่วไปเป็นระดับรองแล้ว
อ๋อ
Run Club มันสร้าง community ที่มันขยายได้เร็วกว่า เออมันก็เป็นโอกาสของแบรนด์ที่แบบว่า
อ๋อเหมือน
เฮ้ยไป collab กับ Run Club สิเพราะว่ามันดึงคนแบบทุกประเภทเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยอะไรเงี้ย
เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์เนาะเป็น passion เป็นกลุ่มมากกว่าเพราะบางทีแบบแค่คนคนเดียว
ใช่มันเป็นไลฟ์สไตล์ ใช่ อา อืม
ก็ไม่ได้มีความหลากหลาย
ถูกต้อง
ถูกไหมแต่พอมาเป็นคลับมา
ใช่
join together แล้วมันก็โอ้โห
ใช่
เป็นแหล่งเงินทองเลยแหละ
โอ้โฮแล้วใน Run Club มีทั้ง Influ ทั้งดาราทั้งสถาปนิก
น่าสนใจมาก
คุณได้อะไรจากสิ่งนี้บ้างอะมันทุกอย่างอะมันคือหัวสมองที่รวมกันอยู่ในเนี้ย
โอ้ จริง จริง จริง
เออ
ผม encourage ให้อาจารย์คิดอะไรแบบนี้สำหรับมขนะผมว่าน่าจะ work อาจารย์ทำทางด้านวิ่งอยู่แล้วผมเห็นเยอะ
<laughs>
แยะ
KKU Run Club เหรอ
อาจารย์ทำด้านวิ่งอยู่แล้วเพราะว่ามีทั้งผมเห็นมีทั้งคุณหมอมีทั้ง
อะฮะ
เยอะแยะเลย
ครับ
ในเพจอาจารย์ที่เข้ามาคุยกันเนาะ
อาๆ ครับ
คราวนี้พอยสุดท้ายอยากให้อาจารย์ encourage หรือว่าทิ้ง เขาเรียกว่าเป็น map หน่อยแล้วกันเพราะอาจารย์ทำมาระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
ให้น้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยว่าถ้าจะเริ่มอ่ะสมมุติว่าดูวิดีโอนี้แล้วอยากเริ่มเพจอยากเริ่ม channel ของตัวเองเนี่ย เริ่มยังไงทำยังไง
อืมอยากเริ่มเพจใช่ไหมครับอยากเริ่ม channel ของตัวเอง ผมว่าง่ายที่สุดก็คือลองลงมือทำ
อืม
<chuckles> ก็คือแบบง่ายๆเลย just do it อะ
ถ้าเริ่มต้นแบบไม่รู้เลยว่าหนูจะทำเกี่ยวกับอะไรแต่อยากทำอ่ะ
เออ โอ้เดี๋ยวนี้มันมี
หายังไง
tutorial เยอะมากเลยอะเออบนยูทูบบน
ใช่ไหม
TikTok เองก็ตามคือเราสามารถไปเรียนรู้ได้ภายในเวลาไม่นานเราก็
เออ เออ
รู้ไอเดียเบื้องต้นแล้วว่าต้องทำยังไง
ฟรีด้วย
ใช่ฟรีด้วยแต่สิ่งที่สำคัญคือเรานั่นแหละจะลงมือทำเมื่อไหร่ใช่ไหมเราจะ commit จะทำไหม
จะทำไหม
ลองดูครับ
ทำยังไงไม่เท่าไหร่เกี่ยวกับจะทำหรือเปล่า
ใช่ ใช่ก็คือเราลองไปเลยเพราะมันไม่มีอะไรจะต้องเสียอยู่แล้ว
อืม ใช่
ใช่ไหมอย่างน้อยเราทำปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้ work อันนี้ไม่ work
อืม
เอ๊ยถ้าอันนี้ไม่ work ทำไงให้มัน work อย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นอะไรอะ เป็นสถิติเนาะเป็น data driven หมดเลย
อืม
เราก็ไปดูข้อมูลสถิติก็ได้ว่าเฮ้ยอันนี้มัน work อันนี้ไม่ work ว่ะแล้วก็ลองมาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอาจจะเริ่มต้นจากอะไรก็ได้ที่เราชอบ
เออผมว่ามัน ใช
อะไรก็ได้การ์ตูนตุ๊กตา
่ ได้หมด
ได้หมดเลย
เดี๋ยวนี้ตลาดมันกว้างมาก ได้ทุกเรื่อง
เออเออและสิ่งสำคัญที่สุดใช่ไหมอาจารย์พูดก่อนหน้าที่จะเข้ากล้องก็คือว่าจะทำอะไรต้องมีความสนุกกับมัน
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ก็คือนอกจากที่จะลองลงมือทำแล้วเนาะอย่าลืมที่จะ enjoy หรือว่า have fun กับมัน
อืม อืม
สนุกกับมัน สนุกที่จะเรียนรู้อะ
อืม
สนุกที่จะผิดพลาด ผมว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกที่เราจะแบบลองอะไรไปแล้วก็แบบ พลาดบ้าง ได้บ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือสนุกกับการเปลี่ยนตัวเอง
อืม
พัฒนาตัวเอง ผมว่าอันนี้สำคัญมาก
ตอนที่อาจารย์ทำเพจมีช่วงไหนที่หลงเครียดกับมันไหม
มี <chuckles> เยอะ
เพราะอะไรยกตัวอย่างหน่อย
เยอะเลยคือบางทีเราไปมองว่ามันเป็น งานจนเกินไปเราทำจริงจังกับมันจนเกินไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ขาดมองข้ามอะไรมองข้ามความสนุก
อืม
พอเราไม่สนุกปุ๊บมองมันเป็นงานปุ๊บอ้าวมันก็ทำได้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไร
คนดูดูออกด้วยเนาะ
คนดูดูออกว่าไอ้เนี่ยมันทำงานหรือว่ามัน
เออ
enjoy จริงๆอะไรเงี้ยใช่
ใช่ไหม เออจริงๆเยี่ยมเลยครับ
เออฉะนั้นอย่าลืมที่จะสนุกด้วยครับ ครับ <chuckles> เออ
<laughs> แล้วถ้ามีใครอยากสอบถามอยากเจออาจารย์เนี่ยก็ ที่ไหนนะครับเพจอะไรนะครับ
Where to Run ครับ
Where to Run เนาะเดี๋ยวเอาขึ้นไว้ตรง
Where to Run
นี้
Where to Run หรือว่ายูทูบก็
โอเค
just พิมพ์พิเศษนะครับ <chuckles>
อ๋อไอ้จะสะกดยังไงนะอาจารย์ just
just JUST
ust
แล้วก็พิมพ์พิเศษ PIM
ทำไมพิมพ์พิเศษ
นามสกุลผมครับ
นามสกุลเนาะโอเค
ก็แค่เรื่องของผมอะไร
โอเคโอเคได้ได้นะครับไปติดตามอาจารย์กันแล้วกันเนาะ
<laughs> ประมาณนั้น ได้ ได้ครับ
สำหรับวันนี้ก็สนุกมากเลยเจอกันใหม่ใน
ได้เลย
episode หน้า
ได้ครับ
โอเคครับอาจารย์เจอกันครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันครับสวัสดีครับ